ประกาศประกาศ ท่านใดที่พบเห็นสุนัขตัวเมีย สีขาวล้วน มีปลอกคอสีน้ำเงิน ไม่ดุเชื่อง ลักษณะขากะเผลก นมยานยานย้ำนะครับ ท่านใดที่พบเห็นสุนัขตัวเมีย สีขาวล้วน มีปลอกคอสีน้ำเงิน ลักษณะขากะเผลก นมยานยานชื่อน้องนวล สำหรับท่านใดที่มีเบาะแส จนตามเจอสุนัขทางเรามีรางวัลให้ 50,000 บาทครับ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ใครนมยานนะ
นวล
สุนัขตัวเมีย
ไอ้นวลนมยานซะแล้ว
มีปลอกคอสีน้ำเงิน
เฮ้ย
อ้าวก็พี่พูดผิดตรงไหนอ่ะ
เออแต่ก็จริง
อ๋อเขาประกาศเองเลยอะ
นวล ทำหมันแล้วทิ้งเลยนะเออก็คือหายไปเลย
ก็นวลทำหมันแล้วทิ้งพี่เลยนะ
เออแล้วนวลไหน
ไอ้นวลที่นมยันยานน่ะผมนี่เจ้าของเขาบอกเลยนวล
โอ้ย
ขาวล้วนเนี่ย
มันนมยันยานนี่โอ้ไม่เคยเห็นหมาหายนี่มิติใหม่นะแล้วเสียงนะเสียงในฟิล์มด้วย
เออเออเออ จริง
โอ้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นเสียงประกาศของเนี่ยเขาเนี่ยไอ้นวล
เนี่ยเหรอ
ไหนนมอะ
ดอม
เปล่าอยากรู้ว่าเป็นไป
ดอม
อ๋อ
ตามที่ประกาศหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ครับคือหายจากบ้านตั้งแต่13 ธันวาคมที่ผ่านมา
พี่แต่มันตัวเดียวกันใช่ไหม
ดูสีมันต่างกันนะ
เออ
ทางขวาฟอกขาวหน่อย
อ๋อฟิลเตอร์หน่อยนึงอ่ะ
นี่ครับเขาจ้างรถแห่เลยนะ ประกาศ
เออ
ท่านใดเห็นสุนัขตัวเมียสีขาวล้วนที่ปลอกคอสีน้ำเงินไม่ดุนะ แต่ล่ามเลยนะอยู่บ้านล่ามเลยนะไม่ดุนะ
อ๋อ
ครับ
นี่แหละครับเราไปคุยกับนางสาวพรทิพย์ยิ้มใหญ่หลวงอายุ52 ปีเจ้าของหมาพี่ชายเอาไอ้นวลไปฝากไว้จะแล้วก็ทำหมันตั้งใจว่าเดี๋ยวมันหายดีพักฟื้นนะก็จะส่งไอ้นวลกลับให้พี่ไปแต่พอวันที่13
อืม
ธันวาคมทำหมันเสร็จได้แค่5 วันนะครับไม่รู้เอาไปทดสอบหมันหรือเปล่า
เออ
นี่ครับ
ทดสอบยังไงวะพี่
ว่าทำแล้วได้ผล
ไม่รู้ พี่ไม่รู้
เออ
นี่แหละแม่บ้านที่มาดูแลแม่ของนางสาวพรทิพย์เผลอเปิดประตูไว้ไอ้นวลออกไปทดสอบหมันเลยนะครับเนี่ยหายแถวไหนหายแถวไหน แถวร้านมนทวันคาแคร์
อืม
พี่เอาแคบๆหน่อยตรงทางเข้าค่ายลูกเสือที่กำแพงแสนน่ะใกล้ๆโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาน่ะพี่พรทิพย์บอกโอ้โห ฉันเนี่ยรู้สึกผิดมากเลยนะแล้วเสียใจมากเลยทำหมาพี่ชายหายอ่ะตอนนี้นวลอ่ะนวลก็มันไม่ค่อยแข็งแรงมันทำหมันมาใหม่ๆใช่ไหม
อ๋อ
ตั้งแต่นวลหายไปนะจ้างรถแห่ออกประกาศแล้วก็ตามหาด้วยตัวเองทุกวันด้วยไม่เจอครับ
อืม
พี่ อันเนี้ยแม้ว่ามันไม่ใช่มวยอ่ะแต่พี่พรทิพย์พอจะมีน้ำใจติดปลายนวมมาหน่อยได้ไหม
อ้าว
ไม่ใช่มวย
สินน้ำใจอะนะ
ก็พี่ก็มีไม่เยอะนะเบิร์ตอย่างนั้นพี่ฝากบอกคนดูหน่อยแล้วกันที่แถวแถวกำแพงแสนน่ะ
ครับ
อืม
50,000 พอไหม
โอ
เฮ้ย
้
50,000 ครับตามหายนวล